อ่ะ ก็จะมารีวิวห้องพักนะครับ ใน เมืองพัทยา เป็นโรงแรมที่มันมีสวนน้ำในตัวนั่นนะ ดูเปิดมาห้องน้ำเป็นไง เอากระมังอะไรก็ไม่รู้เนี่ย บุบบุบเบี้ยวๆเนี่ย ทุบทุบสบู่จะใช้กันมากี่คนแล้วไม่รู้เนี่ย เอามาให้เราใช้เนี่ย ดูด้วยเนี่ย โรงแรมก็ใหญ่โต ดูดูอ่ะเนี่ยนี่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  ห้องน้ำไม่มีประตูนะ
อันนี้รีวิวหรือ
ไม่ไม่รู้ว่ายังไงประตูอันละไม่ไม่เท่าไหร่เนี่ยซื้อมาให้ใช้ไม่ได้
อันนี้รีวิวหรือด่า
ดูนี่อาบน้ำทีก็ต้องใช้ผ้าม่านเนี่ยปิดอย่างนี้เอาเอา เอาเอาอย่าเข้ามานะเข้ามาเห็นหมดเลยนะเนี่ยเอาอ่านี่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 แล้วอะไรไม่รู้เอาบันไดลิงมาให้เราเนี่ยเนี่ยดู ดูเอาบันไดลิงมาให้ ปีนไปก็ไม่ได้เนี่ยติดเพดานอีกแล้วนะยังไง ไม่รู้คิดยังไงของเขาเนี่ยอ่ะนี่นี่อะไรนี่เอาไปหักกิ่งไม้ที่ไหนมาก็ไม่รู้นี่ เอาทำอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะดูสิอ่ะ อ่าโอเคของน้ำมาใช้ได้นะเอาแต่ไม่มีชักโครกทำไงแล้วเนี่ย ปวดท้องอ่ะไม่เป็นไรออกมาเลยเลยไม่มีประตูออกมาได้เลยนะ ประตูอันไม่กี่บาทซื้อให้ใช้ไม่ได้ นะดูเอาเวลาปวดท้องทำไง นี่เลย ต้องเดินมา เดินมาอีกห้องนึงเนี่ยเนี่ยเอาลำบากแท้ๆนี่ห้องน้ำก็มาอีกห้องนึงนี่นะอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โอ้อ่ะ อ่ะห้องน้ำมีโทรศัพท์ด้วยเนี่ยอ่ะจะโทรไปไหนแล้วเนี่ย อืมอืมโอเคเนาะ โรงแรมก็ใหญ่นะแต่ว่า ห้องน้ำมีประตูเนาะ เออเอาเอาเอาอ่ะแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเจ้าของโรงแรมเขาจะด่าเอาเนาะโอเค